เมืองที่เศรษฐีเนี่ยเขาอาศัยอยู่กันมากที่สุด และที่สำคัญก็คือว่าเมืองที่ตอนนี้เศรษฐีเนี่ยนะฮะกำลังเพิ่มขึ้น มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมากที่สุดในอนาคต มันเกิดอะไรขึ้น ขณะนี้แม้แต่เศรษฐีเองก็กำลังหาที่อยู่กันใหม่ใช่หรือไม่ เหตุผลเพราะอะไร โลกกำลังเปลี่ยนแปลงถึงขั้นแบบเศรษฐีก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
เมืองที่เศรษฐีเนี่ยเขาอาศัยอยู่กันมากที่สุด และที่สำคัญก็คือว่าเมืองที่ตอนนี้เศรษฐีเนี่ยนะฮะกำลังเพิ่มขึ้น มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมากที่สุดในอนาคต มันเกิดอะไรขึ้น ขณะนี้แม้แต่เศรษฐีเองก็กำลังหาที่อยู่กันใหม่ใช่หรือไม่ เหตุผลเพราะอะไร โลกกำลังเปลี่ยนแปลงถึงขั้นแบบเศรษฐีก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากรายงานของ Henley and Partner Groups นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ให้ที่ปรึกษาด้านที่อยู่อาศัยหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังของโลกนะฮะเขาก็ได้มีการทำเกี่ยวกับเรื่องของผลสำรวจหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็น่าเอามาคุยนะครับผลสำรวจเนี่ยถ้าโดนบทสรุปที่แบบ bottom line นะคือขีดมันเป็นขีดเส้นใต้ออกมาเลยเนี่ยก็คือว่านิวยอร์กโตเกียวซานฟรานซิสโกเนี่ยกลายเป็นสามเมืองที่มหาเศรษฐีเนี่ยอาศัยอยู่มากที่สุดเลย เหลือเชื่อนะฮะคือหมายถึงว่าเป็นจำนวนคนนะฮะที่อาศัยอยู่ในสามเมือง จริงๆก็ทำมาทั้งหมดสิบเมือง แต่ก็จะพบว่ามีเศรษฐีที่ไปอาศัยอยู่ในสิบเมืองเนี่ยลดหลั่นกันลงมามากที่สุดอันดับหนึ่งคือนิวยอร์กอันดับสองคือโตเกียว อันดับสามคือซานฟรานซิสโกนี่อยู่ในสหรัฐนะฮะอันดับสี่คือกรุงลอนดอนนี่อยู่ในอังกฤษ อันดับห้าสิงคโปร์ครับ แล้วท่านแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในสิบอันดับของเมืองที่มีเศรษฐีอยู่มากที่สุดในโลกเนี่ยหนึ่งเดียวในอาเซียนคือสิงคโปร์ โอ้โห แล้วสิงคโปร์เนี่ยอยู่อันดับที่ห้าของโลก อันดับที่หกคือลอสแอนเจลิสและมาริบูนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ อันดับที่เจ็ดเนี่ยคือชิคาโกอยู่ในอิลลินอยส์ของสหรัฐ อันดับที่แปดเนี่ยฮิวสตันนะฮะ อันดับที่เก้าปักกิ่งครับของจีน โอเหลือเชื่อฮะ แต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเศรษฐีจีนซะมากกว่าที่จะอยู่ในปักกิ่งนะฮะ และอันดับที่สิบก็คือเซี่ยงไฮ้ นี่คือสิบเมืองที่มีเศรษฐีอาศัยอยู่มากที่สุดในโลกในปัจจุบันนะครับ แต่ที่นี่ถามว่า ขนาดว่า ทั้งสิบเมืองเนี่ยมีจำนวนเศรษฐีที่ลดหลั่นกันลงมาเนี่ยแต่ว่าจำนวนของการย้ายเข้าย้ายออกในแต่ละเมืองอันนี้น่าสนใจอย่างมากๆนะครับนิวยอร์กเนี่ยจริงมีเศรษฐีอยู่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าลดลงไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขายังมีเศรษฐีอยู่มากอันดับหนึ่งของโลก โตเกียวเนี่ยลดลงไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่อันดับสองของโลกอยู่นะซานฟรานเนี่ยนะครับกลับมีเศรษฐีเข้ามาอยู่มากขึ้นเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ลอนดอนลด เก้าเปอร์เซ็นต์ นะสิงคโปร์น่าสนใจว่ามีคนเนี่ยไปเป็นเศรษฐีเนี่ยเข้ามาอาศัยในสิงคโปร์เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เศรษฐีที่อยู่ในกรุงปักกิ่งซึ่งเป็นเมืองหลวงของจีนแผ่นดินใหญ่และอยู่อันดับเก้าของโลกและเศรษฐีที่อยู่มหานครเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของจีนที่อยู่ในอันดับสิบของโลกเนี่ยปรากฏว่ามีคนรวย ที่อยู่ในปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้ลดลง หก และ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ตรงนี้เคยสอดคล้องกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ครับว่า ด้วยนโยบายของทางการจีนในปัจจุบันที่เรียกกันว่าไม่อยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า มันเลยทำให้คนจีนในยุคสมัยใหม่รวมถึงมหาเศรษฐีจีนในยุคสมัยใหม่อาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ก็ได้หรือแม้แต่เศรษฐีเก่าเนี่ยเขารู้สึกอึดอัดมากๆครับในการที่จะต้องอยู่ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งตอนนี้ก็เต็มไปด้วย ปัจจัยทางด้านของเศรษฐกิจลบหลายอย่างและที่สำคัญก็คือความเป็นอยู่ที่มันไม่แน่ไม่นอนก็คือการใช้นโยบายของโควิด สิบเก้า ที่เรียกว่าไม่อยู่ร่วมกับโควิด สิบเก้า หรือ Zero Covid นะครับ ข้อมูลจากทางด้านของบริษัทดังกล่าวที่ทำออกมาเนี่ยนะครับมันทำให้ขณะนี้พอจะมองเห็นอยู่ว่าการที่คนรวยเนี่ยเริ่มที่จะโยกย้ายถิ่นฐานตัวเองออกจากเมืองที่เคยอยู่มาเนี่ยนะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสภาวะเศรษฐกิจของในเมืองนั้นๆสองไม่ว่าจะเป็นสภาวะของการควบคุมโรคระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในนครเซี่ยงไฮ้กับปักกิ่งซึ่งตอนนี้มีจำนวนของเศรษฐีจีนเนี่ยออกจากเมืองสองเมืองดังกล่าวเนี่ยหกและ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับและก็ติดอยู่ในอันดับเก้าและสิบของโลกของเมืองที่มีเศรษฐีมากอันดับเก้าและสิบของโลกนะฮะและในขณะเดียวกันสิ่งที่บอกไปก็คือว่า ในหลายประเทศที่เปิดเกี่ยวกับนโยบายเวลคัมต้อนรับมหาเศรษฐีทั่วโลก อย่างเช่นสิงคโปร์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าเขาต้องการอยากจะให้ทั้งทุนทั้งคนเก่งทั้งคนที่มีประสบการณ์สูงทั้งคนที่เก่งภาษาทั้งคนที่จะเป็นอนาคตของประเทศเขาและทั้งคนที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในประเทศเขาให้เป็นจำนวนมากๆที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นะ ข้อมูลจากบริษัท New World Wealth นะครับก็ทำเหมือนกันบอกว่าริยาดในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับแล้วก็เมืองชาจาของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะครับกลายเป็นเมืองยอดนิยมอันดับสามและมีมหาเศรษฐีอาศัยอยู่เข้าไปในปีนี้สุทธิมากอยู่ในอันดับต้นๆของโลกด้วยนะครับซึ่งการตัดสินใจของการเคลื่อนย้ายของพวกบรรดาเศรษฐีทั้งหมดเนี่ยมันก็บอกได้เหมือนกันนะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับแม้แต่นะฮะมหาเศรษฐีของโลกซึ่งตอนนี้กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะความมั่งคั่งหรือความร่ำรวยของตัวเองที่ได้รับผลกระทบและกระแทกจากทั้งเงินเฟ้อและดอกเบี้ยที่ขึ้นและช่องทางในการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนเนี่ยตีบตันลงไปเนื่องจากว่าภาวะเงินเฟ้อที่จะอยู่ไปนานถึงอีกประมาณสองปีขึ้นถึงสามปี ทำให้เศรษฐีเองก็มีปัญหาในเรื่องหาผลตอบแทนนะฮะก็เลยทำให้ต้องมีการโยกย้ายหลายๆอย่างและก็นั่นก็เป็นจุดหนึ่งเสียดายนะกรุงเทพของเราไม่ติดอันดับเมืองที่มีมหาเศรษฐีอยู่ในอันดับต้นๆของโลกนะมีเพียงแค่สิงคโปร์เท่านั้นครับที่เป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนและขึ้นไปเป็นอันดับห้าของโลกซะด้วยซ้ำไปนะครับ